อืม เห็นไหมครับเจ้าของห้อย อืม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมพอกันมื้อนี้กับบรรยากาศยามเช้าๆครับ เช้ามื้อที่ยี่สิบแปดนะครับ เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพาพี่น้องเข้าป่าคือเก่านะครับช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูกาลหาหน่อไม้ไฟไหม้ก่อนนะครับเด้อหน่อไม้แล้งนะครับอ่าบ่รู้ว่าจะเป็นจังไดเนาะครับเนาะมื้อนี้แบบคนมาแบบหลายมากเข้าแบบทุกทิศทุกทางมากนะครับพุละฝนลงพุละครับเพื่อเฮ็ดออกเนาะเพื่อได้เปลี่ยนบรรยากาศเก็บเห็ดกันนะครับเอาจังใดก็เป็นกำลังใจผมนำเด้อครับเด้อฝากเข้าไปกดติดตามช่อง YouTube นำนะครับแล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามเพจ Facebook ให้ผมนำนะครับ โอ้ของงาใหม่อาจังใดก็ไปเบิ่งนำกันนะครับว่าจะเป็นจังใดเนาะมื้อนี้ว่าจะมานบ่แบบมื้อนี้แบบคนค่อนข้างที่จะหลายมากครับ สีชมพูครับ แหนงปะหมุนเข้าไปข้างในมองได้ที่แบบ ค่อนข้างที่จะไปยากแน่นี่มันมันจะมีหน่อไม้อยู่นะครับมองได้ที่แบบเขาง่ายๆนี่ บ่มีเหลือเลยนะครับ เห็นบ่ ร่องรอยการหา น่าจะเป็นของเมื่อวานนะมั้งนี่เมื่อวานเมื่อก่อนมั้งครับ ค่อยหาไปเท่าละหน่อยไป มาครับหมุนเข้ามาข้างในนี่ เห็นบ่หมุนได้ที่ เขายากๆเนี่ยมันก็จะมีหน่อไม้ พอดีกินนะครับเด้อเอ่อมีพี่น้องหลายคนเพิ่นถามเข้ามาว่าผมหาถุงมือเอาหน่อไม้ไปหยังนะครับ อ่าผมเฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้เด้อครับเด้อ เฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้ถ้า เอาไว้ถ้าเปิดรับออเดอร์พี่น้องนี่แหละครับ เพื่อมีพี่น้องหลายคนเพิ่นอยากสั่งอยากกินหน่อไม้ไฟไหม้เนาะครับเนาะ เดี๋ยว ผมได้หน่อไม้ไฟไหม้มันส่งหลายๆก่อนนะครับเดี๋ยวจะเปิดรับออเดอร์เด้อครับเด้อ อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งทางนั้นกันครับ มาครับเข้ามาทางนี้กัน ปึ๊บ พี่ทางในพี่ครับ หน่อสวยมากเลย นี่โอ้หน่อนี้หน่อใหญ่ครับ ออกแบบห่างๆอยู่นะครับเบิ่งทางนี้ครับ ร่องรอยทางการหัก เยอะมาก นี่ มันทางนี้ สวยงามอยู่ครับ ปาดครับพี่ ห้อยหักเต็มเลยนะครับเป็นแหนงขึ้นข้างบนก็ เก็บเรียบเลยพุ่นนะ ผมก็จะเอาแต่นอมัน พอดีพอดีแหนงใดที่มันแบบ พอกินได้นะครับค่อยจะเอาไปแต่ว่ามันก็กินได้เบิดแล้วครับแต่ว่า มันคานปอกมันหน่อยแล้วก็ได้ นี่หาประมาณนี้ นี่ผมมักแบบนี้แหละครับแซ่บต้มพอดีล้างน้ำต้มเลยครับแซ่บ ไปครับคอยหาไป ป่ากว้างครับ คนหลายก็หาหาบ่เบิดดอก นี่ พี่โอ้ ไปทางนั้นกันครับ โอ้ อันนี้เอาได้ มาคนเดียวได้ครับมื้อนี้ เข้ามาทางในมีอยู่เด้อครับ ตัวเลาะขอบนอกนี่คนหาจะเบิดแล้วล่ะ ทางไหนตัว อ๋อไปทางพุ่นบัดนี้ นี่ครับนอสีชมพู อ้วนมาก อยู่ข้างใน พี่ พี่อันนึงมุดขี้ดินอยู่ โอ้ มาเบิ่งทางนี้กันครับคอยมาคอยมา อ่ะอาจจะ ใต้ตาวินหัวเนี่ยก็จักหน่อยนะครับเด้อ เดี๋ยวมุดเข้าไปทางในกันก่อน เสื้อผ้านี่บ่ต้องเป็นห่วงครับ ถ้าเป็นสีแบบนี้คือผมนี่ออกจากป่านี่แบบเปื้อนเบิด หลายมาก นี่ หน่อไม้ไผ่ป่าใหญ่ยังบ่ทันออกเด้อครับเด้อแต่เก่ามันจะออกช่วงแบบ กลางเดือนกลางเดือนพฤษภานะครับฝนเล็งๆนะครับ ถ้าฝนบ่เล็งก็ยังบ่ออก นะครับเดี๋ยวอ้อมมาทางเก่าแล้วครับเพราะว่าผมเหลียวเห็นอยู่หั่น ไกลมาก อืม เอ้าเหลียวมาว่ามันนอ คนหักแล้ว เบิ่งทางนี้กันครับ แหนงหนึ่ง นี่ครับหน่อใหญ่เลย หลีกันอยู่ข้างใน อืม อืม อืมเอาไปได้ก็บ่เอา อืมมาเบิ่งทางนี้ครับพี่น้องครับ เต็มก่อเลยก็ได้ อืม เฮ้ โอ้ บ่ถนัดปานใด อืมน้ำกระกอด้วยครับนี่ น้ำคมมาก อ้อมมาทางพี่ มันดูฝุ่น ไปง่ายก็อย่างนี้เลยประมาณนั้นอืม ขาดว่านะถุงไฟก็ได้เขาก็ซื้อนึงครับอืม เฮ้ กำลังหมุนออกงามๆเลย อืม อืม เห็นไหมครับจับง่าย อืม ป้าพี่น้องครับพี่น้อง ยังอยู่เกาะเก่านะครับ อ้อมเกาะเลย หาทางมุดไป เมื่อใดที่อยู่เลิกกับ ปล่อยมันใหญ่นะครับผมจะบ่เอา เอายากเลยก็ได้ อ้อมก่อจังหน่อย อืม อืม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  อืม ยังอีกโอ้ ลงรถพี่ อืม โอ้ น้ำไหลแห้ง อืม พี่ครับ เยอะมากครับกอเดียวนะครับ ยังไม่ทันอ้อมอยู่ผลยังมีอีกเดี๋ยว อ้อมกอ อืม อ่าสองกอนี้แห้งหลายแห้งเอาครับ สุดทางแล้วนะครับเด้อเดี๋ยวผมจะย่างไปตามทางนี้ละ รถผมจอดอยู่ไกลเติบนะครับเพราะว่าผมออกมาอีกทางหนึ่งเนาะ เอาครับสีสรุปผลงานมื้อนี้ให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ นี่ถือว่าบ่ขี้ไล่นะครับผม หลายเติบหลายเติบ สะอ่อนเต้นนี่ละพี่ พี่ครับ หน่อสีชมพู กอที่เอาบางนึงอะเนาะ งามแห้งไม่ได้แบบสีชมพูเลยนี่แหละครับแกงแซ่บมากนะครับ อันนี้เสียไปส่งไทยบ้านนะครับว่าไทยบ้านเพิ่นสั่งไว้ นี่ได้แกงหม้อใหญ่นึงละเดี๋ยวก็สิไปเก็บอีหลอกในเพิ่นนะครับเก็บอีหลอกแล้วก็จะ ไปเก็บผักหวานนำนะครับมื้อนี้ เอาครับสำหรับมื้อนี้นะครับฝากพี่น้องสู่ผู้ทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะครับจังใดก็ ฝากเป็นกำลังใจผมนำนะครับเฮ็ดทางใดออกก็ ส่งข่าวในเด้อครับเด้อนี่เราผมอยากไปสกลนครนี่แหละครับมันค่อยบ่บ่บ่ไกลจากบ้านผมเนาะจะไปเก็บเห็ดเพาะเอาค่อยพ้อกันมื้อหน้าครับผม สวัสดีครับ